วิทยาลัยการอาชีพสายบุรี ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 ตั้งอยู่ที่ 329 หมู่ 2 ตำบลปะเสยวอ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี บนเนื้อที่ 80 ไร่ เพื่อจัดการศึกษาอาชีวศึกษาให้กับเยาวชน อันเป็นการขยายโอกาสการศึกษาด้านวิชาชีพให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ภายใต้ปรัชญาวิทยาลัย รู้คิด พัฒนาฝีมือ ยึดถือคุณธรรม โดยมีนางศศิธร อ่อนโพเตี้ย ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสายบุรี นายเสรี ภักดี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางสาวฮัสนะ เจ๊โวะ ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายอับดุลเลาะห์ แนปิแน คศ1 ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ โดยเปิดทำการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ระบบปกติ และระบบทวิภาคี รวมทั้งหมด 5 แผนกวิชา ดังนี้ แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ
วิทยาลัยการอาชีพสายบุรี แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะได้เปิดสอน 2 หลักสูตร ได้แก่ระดับ ปวช ระดับ ปวส ระบบปกติ และระบบทวิภาคีร่วมกับสถานประกอบการในโรงงานอุตสาหกรรม และมีรายได้ระหว่างเรียน ทางแผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ มีความพร้อมด้านอาคารสถานที่รวมถึงครุภัณฑ์ที่พร้อมและทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมไฟฟ้า งานเชื่อมมิก งานเชื่อมทิกและงานเชื่อมแก๊ส มีการเรียนการสอนในด้านการออกแบบการเขียนแบบโครงสร้างด้วยคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย งานผลิตภัณฑ์โลหะแผ่นงานท่อและงานสี เรียนสาขาช่างเชื่อมโลหะแล้วสามารถศึกษาต่ออะไรได้บ้าง ศึกษาต่อในระดับ ปวส 1. สาขาเทคนิคโลหะ 2. สาขาเทคนิคการผลิต 3. สาขาเครื่องกล และ 4. สาขาเทคนิคอุตสาหกรรม และสามารถศึกษาต่อได้ในระดับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ สาขาวิศวกรรมการผลิต สาขาวิศวกรรมงานเชื่อม และคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะเรียนจบแล้วทำงานหรือสามารถประกอบอาชีพได้หลายอย่าง อย่างเช่น เป็นเจ้าของกิจการ QA and QC Engineer ผู้ตรวจสอบงานเชื่อม ผู้ควบคุมงานโครงสร้าง ช่างเชื่อมโลหะในทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน พนักงานหรือหัวหน้างานประกอบแท่นขุดจดาน้ำมัน และเชื่อมใต้น้ำเงินเดือนค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียว
Wow.
วิทยาลัยการอาชีพสายบุรีแผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการศึกษาต่อ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วผู้เรียนจะได้นำความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ เพื่อไปประกอบอาชีพและมีรายได้
แผนกวิชาไฟฟ้ากำลัง
แนะนำบุคลากรแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง อาจารย์สอและ เจแอ อาจารย์อายนนท์ อาเดล อาจารย์ดนมาเลก ราโอก อาจารย์นูรดิน ฮาแวร์ อาจารย์กาลีมิงฮายิยาโกะ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยการอาชีพสายบุรี เป็นอีกแผนกหนึ่งที่ทำการเปิดสอน ในหลักสูตรระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ในภาคปกติและภาคทวิภาคี พร้อมด้วยมีสื่อการเรียนเฉพาะทาง มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่หลากหลาย มีห้องเรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เช่นห้องเรียนติดตั้งไฟฟ้า ห้องเรียนวงจรไฟฟ้า ห้องเรียนเครื่องกลไฟฟ้า ห้องเรียนเครื่องปรับอากาศ จุดเด่นของแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังนั้น คือการเรียนรู้จริงและปฏิบัติจริง เน้นความมีฝีมือและระเบียบวินัยเป็นสำคัญ อีกทั้งสามารถไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ และหนึ่งในคำถามยอดฮิต เมื่อเรียนจบไปสามารถทำงานอะไรหรือประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง ขอบอกได้เลยว่าเมื่อเรียนจบช่างไฟฟ้านั้นไม่ตกงานแน่นอน สามารถนำไปประกอบอาชีพในหน่วยงานรัฐต่างๆ เช่นการไฟฟ้า การประปา กรมชลประทาน หรือหน่วยงานเอกชน เช่นช่างโรงงานอุตสาหกรรม นายช่างไฟฟ้า และสามารถนำไปประกอบอาชีพส่วนตัว ทั้งเป็นช่างรับเหมางานไฟฟ้า หรือขายอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ และสุดท้ายนี้ทางแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งของเรา และยินดีที่จะมอบความรู้ความสามารถอย่างสุดกำลัง เพื่อที่จะผลิตกำลังคนเป็นช่างไฟฟ้าที่ดีในอนาคตของประเทศต่อไป
แผนกวิชาช่างยนต์
ผมนายโยฮันประจูหัวหน้าแผนกวิชาช่างยนต์นะครับ
แผนกวิชาช่างยนต์ มุ่งเน้นการคิด วิเคราะห์ และแก้ปัญหาในการปฏิบัติงาน การประยุกต์ใช้วิธีการ เครื่องมือและวัสดุขั้นพื้นฐาน สามารถตัดสินใจ วางแผนและแก้ไขปัญหาในการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ได้ สามารถถอด ประกอบ และบำรุงรักษาระบบการส่งกำลังรถยนต์ได้ เรียนแผนกวิชาช่างยนต์ เมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้ว ผู้เรียนสามารถเป็นผู้จัดการตามบริษัทต่างๆ เป็นครูสอนช่างยนต์ ทั้งนี้ยังสามารถรับราชการ เป็นพนักงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และเป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยตนเอง แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
ทาดา สวัสดีค่ะ เรียนแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลได้อะไรกันบ้าง มาดูกันเลย
เอ๊ะ ทำไมถึงเรียนแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิตอลล่ะ
เพราะในการเรียนแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลของเรา ได้สร้างคนให้เป็นนักธุรกิจ
สร้างงานมัลติมีเดีย สร้างร้านค้าออนไลน์
และแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลของเราได้สร้างนักเรียนนักศึกษาให้เป็นนักกิจกรรม
ค่ะ พี่ๆน้องๆ แล้วเรามาชมห้องอินเทอร์เน็ตรวมกันเลยค่ะ
แผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลของเรา มีทั้งหมด 4 ห้องด้วยกัน ห้องคอม 1 2 3 และห้องอินเทอร์เน็ตร
คุณเรียนจบสายอาชีพในสาขา เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล คุณจะมีความรู้และทักษะที่เกี่ยวข้องกับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจ ซึ่งสามารถเปิดโอกาสในสายงานที่หลากหลาย 1. งานด้านการจัดการธุรกิจดิจิทัล ผู้จัดการโครงการดิจิทัล นักวิเคราะห์ธุรกิจ ผู้ดูแลแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ นักวางแผนกลยุทธ์ดิจิทัล 2. งานด้านการตลาดดิจิทัล นักวิเคราะห์การตลาดออนไลน์ ผู้จัดการโซเชียลมีเดีย 3. งานเทคโนโลยีและระบบดิจิทัล นักพัฒนาเว็บไซต์ ผู้ดูแลระบบไอที นักออกแบบ ผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน Mobile App Developer 4. งานวิเคราะห์ข้อมูล ผู้จัดการข้อมูลธุรกิจ นักพัฒนาเครื่องมือวิเคราะห์
อยากเรียนรู้ อยากทำได้ อยากเป็นนักเขียนโปรแกรม
มาสมัครกันได้ที่
วิทยาลัยการอาชีพสายบุรี
ขอบคุณค่ะ
แผนกวิชาการบัญชี
บัญชีมีดีอย่างไร มีดีอย่างไร เราไปชมกันเลย
สายอาชีพอาชีวะสัมพันธ์ อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง
อีกไม่นานพวกเราก็จะจบกันแล้ว
เรายังไม่มีสาขาที่จะเรียนเลย
มีสาขาไหนที่น่าสนใจบ้างนะ
นี่น้องกำลังคิดที่จะเรียนต่ออยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าน้องไม่รู้จะเรียนสาขาไหน ลองสนใจมาเรียนสาขาการบัญชีไหมคะ เดี๋ยวพี่จะพามารู้จักกับสาขาการบัญชี ว่ามีดีอย่างไรและจบมามีงานทำอะไรบ้าง
วิทยาลัยการอาชีพสายบุรี ที่นี่เปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนได้เรียนรู้ และพัฒนาตนเองในการทำงานในโลกธุรกิจจริง ด้วยหลักสูตรที่เข้มข้น และเน้นการเรียนรู้ที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีการสอนทักษะที่จำเป็น เช่น การใช้โปรแกรมบัญชีและการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้น้องๆ สามารถแข่งขันในตลาดแรงงานได้อย่างมั่นใจ การเรียนที่นี่ไม่เพียงแต่จะได้รับความรู้ด้านบัญชีเท่านั้น แต่ยังได้รับประสบการณ์และเครือข่ายที่มีค่าในการทำงานในอนาคตอีกด้วย
นี่นี่นี่ มานี่มา
พวกเรากำลังคุยกันว่าเรียนจบบัญชีไป มีงานอะไรทำบ้างนะ
มีงานอะไรบ้างนะ
1. เจ้าหน้าที่การเงิน
2. ผู้ตรวจสอบบัญชี 3. ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษี
4. พนักงานส่วนบริหารความเสี่ยงค่ะ
5. งานข้าราชการค่ะ
6. การทำธุรกิจส่วนตัวและหน่วยงานอื่นๆ อีกมากมายค่ะ
สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา สามารถมาสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆ นะคะ
แผนกวิชาการจัดการสำนักงาน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แผนกวิชาการจัดการสำนักงานวิทยาลัยการอาชีพสายบุรี แผนกวิชาการจัดการสำนักงานได้มีการบูรณาการการเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติค่ะ
เช่น การใช้เครื่องใช้สำนักงาน การจัดเก็บเอกสาร การใช้โปรแกรมสำเร็จรูป การจัดทำหนังสือราชการ และการอบรมเชิงปฏิบัติการ
ที่นี่เราเน้นฝึกทักษะทางวิชาชีพ ถ้าจบ ปวส ไปแล้วสามารถทำงานได้เลย หากสนใจศึกษาต่อ 2 ปีก็สามารถจบปริญญาตรีได้เช่นเดียวกันค่ะ
บรรยากาศแผนกเรามีความเป็นกันเอง อบอุ่น สภาพแวดล้อมดี คณะครูอาจารย์เอาใจใส่นักศึกษา พร้อมรับฟังผู้เรียนอีกด้วยค่ะ
เมื่อจบไปแล้วเราสามารถรับราชการ รัฐวิสาหกิจ ครูอาจารย์ พนักงานธนาคาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล ประชาสัมพันธ์ ธุรกิจส่วนตัว ผู้จัดการและแอร์โฮสเตสได้อีกด้วยค่ะ
อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆ นะคะ